ล้างถ้วยชามอยู่ที่วัดมาเด้อพี่น้องมาซอยกันล้างถ้วยชาม
เขาล่างอยู่ได้คำดี เพิ่นเฮ็ดหยังอ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นล่างเด้
เออเอาแต่เฮาล้างเฮาล้างแล้วคือไปคือแล้ว
แต่ก็มีธุระของข่อยสิไปเด้
ทอดช้า
ก็เจ็บน้องแม่ขาวอยู่
เออ
แม่ขาวก็บ่เหลือจักกี่คนโถปานนั้นก็ไปก็ฟ้อนออกมาหมดแล้ว
เฮาล้างแล้วเฮาก็ไป
เออ
หันไปดูหันหลัง นะ
แต่ก็สิว่านั่นเฮาบ่ล้างบ่หยังอีกเด้
ว่าอ๋อเฮาล้างของเฮาอยู่แล้ว บ่เก็บมาก็ตาม
โอ้ยแม่งมันหลายเทื่อ คือบ่เอาถ้วยชามมาเธอ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาเด้ข่อยมาจังได๋เพิ่นก็เอามา
เอามาจากตามเพิ่นหันก็ล้างแล้ว
เที่ย
เอามา
ที่ว่าเฮาบ่ล้าง
ล้าง
แค่นั้นมัน
ช่วยของ บ่มีคนเปิดน้ำไว้
ขายของ บ่ขายของห้าง
อ้วนคือว่าเอาเอาถ้วยมา
เอาเอามาจังได๋เขามีคนหามถอยให้มาไหวเลย
เอาลุงลาคือว่าสิใส่ใส่เห็นมา
มาเพิ่นใส่เพิ่นกำลังขนลงมายังวะ
บักขาวลงเอง
อันนี้ไม่ขาดหรือยัง
ไปล้างรถ
มันงงเลยคุณ
บ่ทันล้าง เอาหนึ่งไปใส่
จับมานะ อ๋อบ่แซงจะออก ยันเพิ่นติดทางก่อนเพิ่นเลย ยันเพิ่นติดทางก่อน
มันก็ไปเส้นนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ย
ไปหยังไป
เอามันบ่มีมันบ่มีผลดอกไป
ดินทราย บ่มันดินทรายเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเส้นหน้า
ขามาได้อยู่แต่ว่าขานี่บ่กล้าวะ
หน้าปลาเพี้ยนน่ะไปเส้นหน้าปลาเพี้ยนน่ะ
เออ นั่น มันสิทอดหรือยังล่ะสาว ทอดแห้งจี
แห่ตอนสี่โมงแลง
อ๋อ ทุกคน
โอ้ยพูดนั่งล่ำสิบ่บ่มีหรอกมีซุ่มเขา
นี่ว่าเพิ่นกำลังโทรหากันอยู่
ลำที่ไหนคนนำคนต่างหาก
โอ้ยนั่นเพิ่นรับตั้งหากเพิ่นบ่ได้นี่ เพิ่นละเพิ่นก็บ่เพิ่นละเพิ่นก็บ่มักกัน
เสียงลำของคนแล้ว
อืมอันนี้มัน
ตอนแรกเพิ่นไหวแล้ว
อันของ ของแม่หมูตั้งหากบ่ได้
แม่น
ปลาถ้วย
ที่น่าหนมากค่ะ
เอาน้ำใส่หันไว้จากไปล้างเศษอาหารเออ
เอามาให้เอากลับมาเร็ว อีซอยก็ อีวาบ่ซอยนั่นน่ะสาว
เออ ไปใส่เศษอาหาร ล้างแล้วก็แล้วแล้วก็ต้องไปยุ่งเพิ่น
ไปแล้วก็จะไปแล้ว มาล้างถ้วยมามา
ไม่ได้ใส่กัน เกือบน้ำเถอะจ้ะ
ซื้อตัว
คนละคนก็ไผ่เมื่อกี้เห็น
ก็ของใครพวกคุณอ่ะอันนี้เขาไปซื้อตลาดนัดนี่คู่ละร้อย้
โอ สวยนะ
จักร้อยก็
ร้อยเก้าเก้าไงร้อยเก้าเก้า
เออ
เออปลาสาว สวย ดี
บาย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 แล้วนะ
ซื้อตัวว่าติ
เต้าเบา
คะ